โอ้ ดูอีกคลิปครับ นะครับตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว เจ้าดูซานคิดถึงครับนั่งอยู่ในสวนปาล์มก็ยังมาหานะครับโอ้ ขึ้นมาไล่เก็บ งานคันแล้วนะครับ ดูกันอีกคลิปครับว่าจะจบแล้วไม่จบแล้วนะครับ ไล่ปรับพื้นแล้ว ปรับหลังคันแล้วครับนี่เตรียมเดินบทอัดนะน่าจะใช่นะครับคอนเซปต์เดิมนะครับ นี่กับ doosan DX สองร้อย เอ นะครับผม นี่ ไล่ ปรับแล้ว หลังจากที่ตักโยนดินขึ้นมาเนาะนะครับ สวยครับกับดูซานนะครับ ส่วนอาจารย์กิตไปฝั่งโน้นแล้วนะครับ นี่ ก่อนจะเลิกงานครับจัดให้คลิปนะครับ นี่ปรับมาแล้วนี่หลังจากที่พี่กิตตักโยนขึ้นมานะครับไปฝั่งโน้นแล้วพี่กิต เจ้าดูซานก็มาทำการเคลียร์ เคลียร์ดินหลังคันเนาะครับ เตรียมเดินบทอัดนะครับคันแรก ดูซานนะครับไอ้หนุ่มเกาหลีนะครับ ปั๊ม เค ห้า วี นะครับเครื่องอีซูซุหนึ่งสูบนะครับ บุ้งกี SANY นะครับ เบอร์สิบเจ็ด รถหนึ่งพันชั่วโมงนะครับ ยังสวยยังใหม่นะครับบันท้ายยังไม่มีลายไม่มีตูดนะครับนี่ ไปเก็บงานไปเรื่อย สวยครับสวย อาจารย์กิจจอดแล้วครับ ส่วนเจ้า ดูซานยังไม่จอด เดี๋ยวเราไปดูมุมฝั่งนี้กัน นี่ บรรยากาศภาคใต้ก็จะเป็นนากุ้งนะครับนากุ้งสวนปาล์มสวนยางนะครับ หลักเนาะที่อาชีพที่เขาทำกัน อาชีพนะครับก็มีแค่นี้แหละ ถ้าเป็นข้างบนนะนะครับ ที่เราเห็นนะครับที่เรารู้สึกว่าใช่ภาคใต้ก็คือนากุ้ง สวนปาล์มสวนยางนะครับ สวดทรงสวยครับดูซาน จะแปลกไปตรงที่บุ้งกี๋นี่แหละไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่ครับเพราะว่าท้องมันจะยาวนะครับ มานี่มาเป็นบุ้งกี๋ SANY มันก็จะแปลกหูแปลกตาไปอีกแบบนะครับแต่ว่าดูแล้วลวดทรงมันเข้านะครับ เข้ากันเลยนะกับบุ้งกี๋ของ SANY นะ เนี่ยดูนะครับกับหน้ามันกับบุ้งกี๋เนี่ยจะเข้ากันเลยเนาะ ผมว่าน่าจะทำมาเป็นแบบนี้ดีกว่านี่ ดูแล้วก็สวยไปอีกแบบนะครับสวยนะเข้ากันพอดีเลยเนาะกับบุ้งกี๋ SANY นะครับ เดี๋ยวขึ้นต่อไม้ก่อนเด้อ นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปเหมือนกันแหละนะครับไปดูฝั่งเกียร์ลิ ลำเลียงคัน เปิดรถนะ ประดับก็เนี่ยครับไม้ที่ปักไว้เนี่ยนะครับ ผมว่าเข้ากันนะกับบุ้งกี๋ SANY นะครับ ใส่บุ้งกี๋ SANY เข้ากันเลยนะครับ ใกล้จอดแล้วครับเหลืออีกไม่กี่อึดใจนะครับ พี่กิตก็เอารถเตรียมไปจอดแล้วนะครับโน่น เดี๋ยวเราจะทยอยลงทยอยลงให้ดูนะคลิปแต่ละคลิปนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสวันไหนจะไปถ่ายไอ้รถเทรลเลอร์สิบหกล้อนะ คันแรกในภาคใต้เนาะ อยากไปเจอเป็นตัวเป็นๆนะ น่าจะคันเดียวคันแรกนะครับในภาคใต้นะครับ อยู่ที่ หจก.สมศักดิ์ เอส เค ที นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าสิบหกล้อ ด้านหลังสองสองสองหกสิบสอง สองสิบสี่สิบหกล้อครับอ่าใช่นะครับเห็นแล้วก็ยังแปลกเลยนะครับ ทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปจะไปรีวิวให้ดูเนาะนะครับ เนี่ยครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะขึ้นฝั่งนี้ครับพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ได้ฝั่งนี้ไปแล้ว นี่ใช่แล้วครับผม ไม่ผิดครับ ตามสเต็ปนะครับนี่ก็คือประสบการณ์นะครับที่น้องสอนมานะครับอ่าเราก็พอมาดูหน้างานเราก็พอดูออกนะครับนี่ นะครับก็ความช้าชั้นแรกนะครับนี่คือการทำบ่อนะครับ ติดแล้วครับเต็มบุ้งกีเดินและเดินย่ำแล้วเนี่ยอัดบดแล้วนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งโน้นกันนะครับ อีกิจไปไหนแล้วเนาะเข้าป่าไปแล้ว เนี่ยครับเดินมาแล้วนะครับ นี่ เดินช้าๆเรียบๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เน้นน้ำหนักนะครับนี่ ไปแล้วเดินสุดคัน ไปแล้ว เดินมาแบบช้าๆเงียบๆนะครับ นี่ อีกมุมหนึ่ง ลูกพี่ทำอะไรแล้วโน เป็นล้มต้นปาล์มแล้วครับโน นี่ เป็นภาพที่สวยมากครับอยู่ใน ดงปาล์มเนาะดงสวนปาล์มนะครับ ลูกพี่ขับไปโน่นแล้วไปทำอะไรแล้ว ก็สำหรับดูซานนะครับ ก็วันออกรถนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับบุ้งกีนะครับ ตามที่ อ่า พี่นกนะครับพ่อแก่เนาะได้บอกไว้นะนะครับ ตั้งแต่ขนาดเล็กจนเป็นขนาดใหญ่เนาะตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดสอง คิวนะครับ ให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเอาขนาดไหนเนาะนะครับ วันออกรถ เดินนะครับ นี่ รถใหญ่ๆเหยียบทีนึงสุดหมดครับนี่ แป๊บเดียวครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ จะข้ามไปก็ข้ามไม่ได้ครับคลองนะครับเดี๋ยวเจอเหมือนเมื่อวาน จะกระโดดข้ามไปอยู่ไม่กล้าครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาวิกฤตกันนะครับไปดูอีกรอบหนึ่งจะดูซานกลับมาอีกรอบ นี่ เหยียบทีนึงเป็นรูปเป็นร่างเลยนะฮะ เดินหมดทีนึง สวยนะพี่น้องนะ นะครับแต่ต้องดูกันยาวๆนะครับ สำหรับค่ายนี้นะครับพ่อแก่บอกเนาะ ไปละ เหยียบทีหนึ่งสุดหมดครับหนัก เอา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ต้าเมโคสเมิร์ก Excavator นะครับทีมงานนะครับ สมศักดิ์ เอส เค ที นะครับ ฝากไว้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ